พี่น้องน้ำท่วมสารคามอีกแล้ว โอ้โหย ท่วมแบบท่วมจริงจัง อุ้ย หมดแล้ว
เหม็นน้ำ
เบิ่ง อืม ท่วมคักท่วมแน่ ท่วมจนว่าพูน
โอ้ยมอไซค์แหม
มอไซค์ไปจังไหนเอา นี่ขึ้นเกาะกลางโอ้ย ตายแล้ว มึง ท่วมว่าสั้นฉะนั้นมันไหว อุ่นสิไปจังไดอันนั้น โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขั้นหลังกับสีฟ้าโอ้ยเขา
ฝนมันตกคักโพด
หลบให้มอไซค์อยู่แหม
อืม
โอ้มีน้ำใจเดียว
สารคาม ว่าแต่ฝนตก ท่วมโลดอัศจรรย์ใจยิ่ง
อ๋อรถห้างหลายคันเลย
อือหือผุด ไปบูไป โอ้ย